ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อ่าฮะ ก่อนหน้านี้เอาหมาแกล้งป่วยการเมืองเพื่อจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนมาแล้วจนโลกวีดบึ้มไปแล้วใช่ไหมอ่ะ แต่คราวเนี้ยแบบว่าหมาตื่นขึ้นมาพร้อมกับการเป็นไข้จริงๆแต่หมาอยากไปโรงเรียนอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องมาทำทุกวิธีทางให้ไข้เราหายเพื่อให้แม่ยอมให้เราไปโรงเรียน ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะได้ผลไหม Let's go ฮ่อเช้าที่สดใสวันจันทร์อีกแล้ววันดีวันเดิม โฮ้ยพี่ร็อค
อ้าวฉันต้องมาติดอยู่ในจิตสำนึกแกอีกแล้วเหรอเนี่ยวันเนี้ย
ใช่แล้ววันนี้พี่ร็อคอยู่ในหัวสมองของฮัสกี้อีกตามเคย
โถร่างกายก็ไม่มีน่าสงสารชะมัด
ก่อนหน้านี้เราแกล้งป่วยการเมืองโดดเรียนวันจันทร์ไปจนพ่อหัวร้อนจนโลกระเบิดวีดบึ้มไปจำได้ไหมพี่ร็อค
โอ้โหใครจะไปลืมลง
แต่แบบวันนี้หมามีปัญหาใหญ่ยิ่งกว่า วันนี้หมาตื่นมาพร้อมกับเป็นไข้จริงๆอะสิพี่ร็อค
เอาก็ดีแล้วไงแกจะได้หยุดอยู่บ้านนอนตีพุงสบายใจเฉิบ
แต่แบบวันนี้มันมีคอนเสิร์ตอาริอาน่าแกรนเด้แถมเขาจะเอาไก่บอนชอนมาแจกฟรีที่โรงเรียนด้วยหมาอยากไปเรียนแล้วอะ แต่แม่บอกว่าหมาเป็นไข้แล้วไม่ยอมให้หมาไปเรียนอะพี่เหรอ
เอองั้นเราไปขอแม่อีกทีซิเผื่อแม่จะใจอ่อนแล้วเข้าฮัสกี้
ไปตื้อแม่แล้วกันบอกแม่ว่าเราเป็นเด็กดีเราขยันเรียนมากเราต้องการไปโรงเรียน อรุณสวัสดิ์นะคุณแม่แบบว่าหมาหายป่วยแล้วคุณแม่หมาขอไปโรงเรียน
ไม่ได้นะลูก หนูเป็นไข้อยู่
เฮ้ยคุณแม่ลองตรวจดูก่อน
อะก็ได้ชึบ ยิงวัดไข้ 40 องศาเห็นไหมหนูเป็นไข้ หนูต้องอยู่บ้านพักผ่อน
โอ้โนหมายังมีไข้อยู่จริงด้วยพี่เราก็ต้องหาทางทำให้ตัวเองตัวเย็นลงอะ
เอางี้ไหมฮัสกี้เปิดหน้าต่างให้ลมพัดพาไหม
เป็นไอเดียที่ดีเอาห้องแม่ไม่มีหน้าต่างเลยพี่ นี่ไงเป็นไอเดียที่ดีมากว้าวลมเย็นเข้าปะทะหน้าเลยพี่เหรอ
จัดไปฮัสกี้เปิดอีกสัก 2-3 บานดีไหม
ว้าวลมเย็นหัวติดหน้าต่างเล็กน้อยนี่เลยพี่ลองหมาว่าตัวหมาต้องเย็นลงแล้วแน่นอนคุณแม่ฮะเนี่ยหมาพร้อมไปโรงเรียนแล้วหมาแข็งแรงดีมากคุณแม่ลองตรวจดูอีกที
38 องศาไง แม่บอกแล้วว่าหนูเนี่ยยังเป็นไข้อยู่นะ หนูต้องอยู่บ้านพักผ่อน
โอโนตัวเรายังเย็นไม่พอพี่เหรองั้นนี่เลยพี่ล็อกโคมไฟอันเดิมที่ครั้งที่แล้วเราเปิดแล้วตัวเราร้อนขึ้นถ้าเราปิดตัวเราก็น่าจะเย็นลงนะ
เออจริงด้วยฮัสกี้จะว่าไปบ้านนี้มันก็คุ้นๆเหมือนกันนะ
หน้าตาเหมือนบ้านของพ่อเขาที่แล้วเลย
ค <laughs> ราวนี้เราอยู่กับแม่แทน
ในโคมไฟหนินเนี่ยปิดให้หมด คราวเนี้ยหมาจะต้องตัวเย็นลงจนแม่ยอมให้หมาไปเรียนแน่นอน แม่อยากขัดขวางความใฝ่รู้ของ husky
แกไม่ได้อยากฟังรู้แกอยากไปกินไก่ฟรี husky และก็อยากไปดูคอนเสิร์ตฟรีด้วย
เฮ้ยพี่ร็อคอย่าไปบอกเขาดิ
เขารู้กันหมดนั่นแหละ
เจ๊ครบแล้วแม่ฮะแม่ฮะลองตรวจอีกทีหนึ่งสิอ่ะ
ว่าไงลูก
ตรวจอุณหภูมิเร็วเข้าแม่ผมเนี่ยแข็งแกร่งมาก
34 องศา หนูนี่ยังเป็นไข้อยู่เชื่อแม่เถอะนะแม่จบพยาบาลมา
แม่จบที่เดียวกับคุณพ่อครั้งที่แล้วเปล่า
ชัวร์เลยว่า husky แน่นอน
งั้นเราต้องปิดฮีตเตอร์ด้วยพี่ล็อกบ้านเราจะได้หนาวเหน็บ นี่เลยไม่ต้องใช้ฮีตเตอร์อะไรไม่ต้องมี อยู่ไหนอีกอันหนึ่งอะพี่ อยู่ในห้องคุณแม่หรือเปล่า
นั่นไง husky ห้องแม่จริงด้วย
เฮ้ยคุณแม่อย่าดูดิแม่หันไปทางอื่น
แม่จับตาจับตูดจ้องมองเราตลอดเวลา
แม่ตรวจอุณหภูมิดูสิอะมาเชื่อมั่นว่าตัวเย็นลงแล้วแน่นอน
ไหนลองดูหน่อยสิ 28 องศานะลูกนะลูกก็ยังคงมีไข้อยู่เลยทำไมไม่เชื่อแม่เนี่ยแม่จบพยาบาลมานะมรณาวิทยาเนี่ยเลยนะ
คุณแม่ยังไม่ยอมเชื่ออีกว่าหมาหายเป็นไข้แล้วอ่ะพี่เหรอ
โอ้โหตัวเย็นขนาดนี้แม่ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
งั้นเราต้องเพิ่มความเย็นเข้าไปอีกด้วยพัดลมฮาตาลุ
ว้าว
ว้าว speed ไวมากพี่เหรอ
หมุนเร็วขนาดนี้ลมมันจะแรงปะเนี่ย
นี่พัดลมหรือกังหันนะพี่เหรอ นินเนี่ยเปิดพัดลมให้หมดบ้านเลยนินเนี่ยฮาตาลุทะลุทะลวง นี่เลยพี่ล็อกตัวเราต้องเย็นแน่นอนแม่ฮะแม่ฮะแม่แม่แม่ตรวจอุณหภูมิมาเร็วเข้า
ว่าไงลูกว่าไงลูกไหนแม่ลองหน่อยสิ 12 องศาเองเจ้าลูกชายคนนี้เนี่ยหยุดรบกวนแม่สักทีแม่จะพักผ่อนดูหนังดูซีรีส์เกาหลีเข้าใจไหม
แม่ อุณหภูมิ 12 องศาอีกนิดนึงมันจะเย็นเท่าตู้เย็นแล้วนะแม่ยังบอกว่าหมามีไข้อีกเหรอ
<laughs>
ลูกพี่งั้นเราจะต้องเล่นสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น
เราต้องเล่นใหญ่ไฟกระพริบวิบวับ husky
นี่เลยละกันสิ่งเนี้ยใหญ่พอไหมพี่
โอ้จริงด้วยบ้านเรามีเตากระผิงอยู่
นี่เลยหมาเอาตะกร้ามาตักน้ำแล้วมาดับไฟดีกว่าพี่เหรอ
เฮ้ยกระติกหรือเปล่าตะกร้ามันตักน้ำได้เหรอวะ
ก็ดูหน้าตามันเหมือนตะกร้าเลยพี่เหรอ
เอาตะกร้ากับตะกร้าวะ
นินเนี่ยสาดโคมความร้อนไม่ต้องมี
คราวนี้แหละแม่ต้องเชื่อเราแน่นอน
คุณแม่ดูคุณแม่ดู up and down fit and firm
ฟิตปากมาก
เห็นไหมแม่หมาเนี่ยแข็งแกร่งแล้วหมาไม่มีไข้แล้วไม่เชื่อแม่วัดดูสิเหรอ
โอเคโอเคไหนแม่ลองดูหน่อยสิตอนนี้6 องศานะลูกนะลูกต้องไปอาบน้ำเย็นๆก่อนนะจะได้หายเป็นไข้นะลูกยังเป็นไข้อยู่เลย
อุ้ยจะว่าไปไอเดียคุณแม่นี่ก็ดีใช้ได้นะพี่เหรอหมาต้องเย็นกว่านี้อีกอะแม่ไม่เชื่องั้นเดี๋ยวหมาแก้ผ้าแป๊บ
<laughs>
ว้าว
ว้าว
นี่เลยหมาพร้อมอาบน้ำแล้วปิดตะปูด้วยอายเขา นี่เลยพี่ล็อกหมาจะอาบน้ำเย็นซ้อมเป็นแจ็คกับโรสไททานิก
<laughs>
หนาวขนตู husky มา
ว้าตัวเป็นสีฟ้าเลยท่าทางจะหนาวจริง
คราวนี้แม่จะต้องเชื่อแน่นอนว่าหมาไม่เหลือแล้วซึ่งไข้ไม่เหลือแล้วซึ่งอุณหภูมิในร่างกาย แม่วัดอุณหภูมิหน่อยหมาไม่มีไข้แล้วหมาอยากไปโรงเรียนอ่ะ
ไหนให้แม่ดูหน่อยสิลูก0 องศาว้ายลูกคนนี้รู้ไหมตอนแม่อายุเท่าลูกเนี่ยอุณหภูมิปกติของแม่เนี่ย-2,000เลยนะถึงจะเรียกว่าไม่มีไข้ไปกินข้าวเช้าได้แล้ว
แม่อุณหภูมิปกติ-2,000เหรอ
<laughs> แม่เกิดดินแดนน้ำแข็งแห่งใดนี่
พี่ลองหรือจริงๆแล้วแม่คือเอลซ่า
เออว่ะจริงด้วย husky แน่เลย
แต่ไอเดียแม่ก็ดีใช้ได้นะพี่ลองแม่บอกให้เราไปกินข้าว ว้าวพี่ลองเรากินไอติมเป็นข้าวเช้าแล้วกัน
ไอติมเนี่ยนะ
รับรองหนาวไส้หนาวพุงว้าวพี่ลองหมารู้สึกหนาวยันตับ เฮ้ยยังไม่พอพี่ลองหมาจะกินน้ำเย็นด้วยนี่เลยกินน้ำเย็นซัดเข้าไปว้าวน้ำเย็นทำเอาหนาวไส้เลยพี่เหรอพร้อมให้แม่ตรวจอุณหภูมิแล้วแม่เอาวัดอุณหภูมิตรงพุงของ husky ได้เลยรับรองเย็นมากหนาวเหน็บ
อ่ะก็ได้ก็ได้ไหนลองดูซิ-5 องศาก็ยังมีไข้อยู่นะลูกนะเลิกรบกวนแม่ได้แล้วเนี่ย
แม่
จะมาจ้องอะไรนะลูกฮะไปเลยไปพักผ่อนลูกเป็นไข้เข้าใจไหม
อุณหภูมิหมาแทบจะเท่ากับช่องฟิตในบ้านแล้วนะพี่เหรอ
แม่ยังไม่เชื่อเลย
งั้นเราจะต้องเพิ่มความเย็นเข้าไปอีกงั้นหมาจะทำให้บ้านของเรากลายเป็นตู้เย็นพี่เหรอ
<laughs> ทำยังไงวะ husky
นี่เลยแผนของ husky เริ่มจากเอาที่ทำน้ำแข็งมาก่อนเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ยัดเข้าไปในตู้เย็น1 2 3 4เสร็จเรียบร้อย
เฮ้ย <laughs> husky ปกติมันต้องรอเป็นชั่วโมงเลยด้วยกว่าน้ำแข็งมันจะแข็งอะ
ตู้เย็นบ้านหมามันดีมากพี่
ว้าวรุ่นอะไรวะเนี่ยบอกฉันบ้างที่จะไปหาซื้อ
โตชิบูบี้พี่เหรอ หมาจะเอาน้ำแข็งเนี่ยมาใส่เข้าไปในท่อระบายอากาศท่ออากาศของบ้านรับรองอากาศเย็นว่าแม่เอาแม่อุณหภูมิหมาเนี่ยไปโรงเรียนได้แล้วเชื่อมั่นได้เลย
ไหนแม่ลองดูหน่อยสิลูก-10 องศานี่หนูที่พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ยหนูยังเป็นไข้อยู่ทีนี้ก็ออกไปได้แล้วไปพักผ่อนไปนอนซะ
-10แล้วยังเป็นไข้อีกเหรอ
<laughs> ไข้อะไรวะเนี่ยไข้น้ำแข็งจับสันนะเปล่า
นั่นสิพี่เรางั้นหมาไม่ไหวแล้วเราต้องไปทำลายจุดกำเนิดความร้อนของบ้านนี้
โอ้เหมือนด้านหลังเราจะมีเครื่องทำความร้อนอยู่นะฮัสกี้
ใช่เลยอ่ะแม่มีฮีเตอร์อยู่หลังบ้านเราต้องกำจัดนี่เลยด้วยไดนาไมต์
นายอยากจะทำอะไรกับฉันนะเพื่อน
เจ้ยระเบิดพูดได้ด้วยอะระเบิดหน่อยได้ไหมฮะ
จัดไป
ว้าว เฮ้ยเราอยู่ใกล้ไฟมากไม่ได้พี่เราเดี๋ยวอุณหภูมิมันขึ้น
โอ้จริงด้วยจริงด้วยรีบเดินหนีแล้วเข้า
นี่แหละหมาเชื่อมั่นว่าในบ้านจะต้องหนาวมากว้าวพี่เราดูดิหมอกลงเลยอะ
เออหมอกลงจริงด้วยว่ะ
ทีนี้แหละแม่จะต้องเชื่อมั่นว่าเราหายป่วยแล้วหายสนิทแข็งแกร่งสุดยอดแม่วัดเร็วเข้า
อะตืด-220นี่อย่าให้แม่พูดหลายครั้งนะอย่าเล่าหรือแม่ได้ไหมไปนอนเดี๋ยวนี้เลยนะ
หมายังต้องตัวเย็นกว่านี้อีกเหรอ
คิดแผนอะไรได้วะ husky
หมาเห็นบางอย่างน่าสนใจในโรงรถพี่เหรอ
ฉันว่าแกกลับไปนอนเถอะเชื่อแม่ดีกว่านะ
เฮ้ยไม่เอาหมาอยากไปดูคอนเสิร์ตอารีนาแกนแคนยอนเอ้ยแกนเด้พี่เหรอ
ฉันต้องแนะนำให้แกทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นน่ะแกอย่าเอาถังไนโตรเจนหลังบ้านไปเทในสระน้ำเลยเดี๋ยวมันจะเย็นนะ
ใช่แล้วพี่ล็อกมันเป็นไอเดียที่ดีแต่มันหนักมากเลยพี่ล็อก
น่าสงสารจริงๆ
ถังไนโตรเจนเหลวมันหนักมากหมาจำได้ว่าไนโตรเจนเหลวเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างแช่แข็งภายในพริบตาเดินติดลืมเปิดประตูพี่เลย
ค่อยๆค่อยๆเทค่อยๆเท
เน้นเติมไนโตรเจนเหลวลงไปในสระว่ายน้ำ พรึบ ว้าวพี่
ฮัสกี้จะรู้สึกหนาวในขณะฉันอยู่ในจิตใต้สำนึก
เพื่อความหนาวที่ได้ที่ ชุบลงไปหนึ่งทีว้าว
เรียบร้อยฮัสกี้แม่ต้องเชื่อเราแน่นอน
พี่แล้วตอนนี้ขนตูนหมาแข็งโป๊กเลย แม่ฮะแม่ฮะหมามาแล้วหมาแข็งแกร่งมากสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีเลยซึ่งไข้ไม่เชื่อแม่ลองวัดดูสิอะ
-320 องศานี่ไอ้ลูกชายดื่มวีต้าแล้วไปนอนซะนะลูก
แม่ยังบอกว่าหมาเป็นไข้อีกเหรอ งั้นหมาต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้ว ลูกพี่งั้นหมาจะขอความช่วยเหลือจากร้านขายของฝั่งตรงข้ามดีกว่า
ป้ายเขาเขียนว่าเขาขายอะไรวะว้าวเขาเขียนว่าขายพัดลมยักษ์สุดเย็นฮัสกี้
เฮ้ยนี่แหละสิ่งที่หมาต้องการเดียวพี่ชาย
ว่าไงหนูจะซื้ออะไรอ่ะ
คือมันราคาเท่าไหร่อะที่พี่ชายขาย
พัดลมเย็นจะเยือกราคาตัวละล้านเอาไหมล่ะ
ได้อะ
เอาจัดไปเดี๋ยวส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้เลย
เก็บปลายทางให้แม่จ่าย ว้าวพัดลมอันใหญ่เท่าบ้าน
เอาบ้านไม่พังไปเนี่ย
ว้าวเป่าหลังคาอย่างนี้แล้วโอ้โหหมอกลงเลยพี่เหรอ
เย็นกว่าเดิมคราวนี้แม่ต้องเชื่อแน่นอน
ทีนี้แล้วแม่ต้องเชื่อแน่นอนโอ้โหหนาวเหน็บขนาดนี้น้ำแข็งก่อส้นเท้าหมดแล้วแม่ฮะแม่ลองวัดอุณหภูมิดูสิแม่
ไหนลองดูสิ-1000องศาดูเหมือนที่หนูเนี่ยจะ หนูเนี่ยจะยังมีไข้อยู่นะแม่ว่านะหนูไปนอนดีกว่า
ว้านี่มันยังมีไข้อยู่อีกแล้ว-1000กว่าองศาแล้วคุณแม่ ลูกพี่งั้นเราต้องใช้อะไรที่เหนือมนุษย์มากกว่านั้นแล้ว
มันไม่ไหวแล้วฮัสกี้
ระดับคนธรรมดาเอาไม่อยู่แล้วพี่เหรอ
มันต้องพึ่งเทพเจ้าแห่งความเย็นกันซะหน่อยแล้วงานนี้
หมาจะต้องอ้อนวอนต่อท่านเทพเจ้าแห่งความเย็น ท่านเทพเจ้าแห่งความเย็นแอบหลับเหรอ ท่านเทพเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรใครปลุกวะใคร
ผมเองขอโทษที่ปลุกนะแต่แบบผมต้องการความช่วยเหลือจริงๆ
ต้องการอะไรสิ
ต้องการความเย็นแบบว้าวซ่า
จัดไป
ขอเย็นแบบขนาดเอลซ่ายังขนหน้าแข้งลุกเลยนะ ว้าวเย็นจริงด้วยพี่เหรอตอนนี้หมาไม่รู้สึกถึงหูตัวเองหมาว่าหูร่วงไปแล้วเหรอพี่เหรอ
จริงด้วยหูก็ร่วงผมก็ร่วง
แม่วัดอุณหภูมิแล้วเข้า
ไหนลองดูหน่อยสิลูก-2,000 องศาอ้อดูเหมือนหนูจะไม่มีไข้แล้วนะ ล้อเล่นน่ะหนูยังป่วยอยู่เลยหนูยังมีไข้อยู่กลับไปนอนไป
แม่ งั้นแม่บังคับให้หมาต้องใช้วิธีที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่อลังการที่สุด
แกจะทำอะไรบ้า husky
ลูกพี่ก่อนหน้านี้เราดึงพระอาทิตย์ลงมาเพื่อให้ตัวร้อนใช่ไหม
ใช่แล้ว husky แล้วโลกก็แตกเป็นจุน
แต่คราวนี้หมาต้องการความเย็นเพราะฉะนั้นหมาจะต้องทำสิ่งนี้ หมาจะเอาผ้าห่มไปห่มพระอาทิตย์ซะเลย
ว้าว
จอยด้วยพลังกล้ามแขนของ husky จอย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 มาต้องการความเย็น
ว้าว มันปาผ้าห่มขึ้นไปบนดวงอาทิตย์จริงด้วยว้า
นี่เลยเอาผ้าห่มไปห่มพระอาทิตย์ ว้าวโลกดับในพริบตาเลยพี่เลย
มืดสลัวปัวเลยคราวนี้
กลายเป็นยุคน้ำแข็งกันทั้งโลกเลยพี่เหรอเพื่อคอนเสิร์ตฟรีกับไก่ทอดฟรีมาแม่เอาวัดอุณหภูมิเร็วเข้า
-10,000 กว่าองศา จริงๆแล้วฉันว่าเนี่ยแกก็น่าจะหายไข้แล้วนะแกไปโรงเรียนได้แล้วล่ะลูกรัก
เย้พี่เราหมาไปโรงเรียนได้เลยแล้ว นี่หมาจะไปดูคอนเสิร์ตพร้อมกับโกยไก่ฟรีกับบ้าน
ว้าวสุด ยอดไปเลย husky รีบขึ้นรถเร็วเข้าจะหนาวตายอยู่แล้ว
นี่นะโรงเรียนไปโรงเรียน เจคอนเสิร์ตเบ
และแล้ว husky ก็ได้ไปโรงเรียนดูคอนเสิร์ตและกินไก่อย่างสมใจ แต่โลกแข็งเป็นน้ำแข็งเท่านั้นเอง
แต่อย่างน้อยก็ได้เจอดาราแล้วก็ได้กินไก่คำหนึ่งนะ นั่นคือ good ending อะทุกคนแต่แบบว่ามันมี ending อื่นๆเหลืออีกนะ เช่นอันนี้ก่อนหน้านี้เราเทไนโตรเจนเหลวลงไปในสระว่ายน้ำแล้วใช่ไหมอะตรงนี้ถ้าเราไปให้คุณแม่วัดอุณหภูมิคุณแม่ก็จะวัดปกติแต่แบบว่าแม่บอกว่าอุณหภูมิปกติของแม่คือ-2,000ใช่ไหมอะ
โอ้ใช่ฉันจำได้
งั้นหมาอยากรู้ว่าถ้าแม่ลงไปไนโตรเจนจะเป็นไง
เฮ้ย
นี่เลยหมาเอาเชือกพร้อมแล้ว
อย่าบอกนะ husky ว่าแกจะทำแบบนั้นน่ะ
ก็หมาอยากรู้อยากลองอะไม่แน่แม่อาจจะเป็นเผ่าพันธุ์แห่งหิมะก็ได้
husky แกจะเป็นลูกชั่วเหรอ
นิดเดียว
โอ้
นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณแม่หมาขอทดลองอะไรนี่หน่อย
ปล่อยฉันนะไอ้ลูกทรพี
เนี่ยแม่หมาอยากรู้อยากเห็นนะก็ในแม่บอกว่าแม่ทนอุณหภูมิได้ทั้ง 2,000 น่ะ
อย่าทำแบบนี้เลยลูก
เฮ้ยแม่ทนได้อยู่แล้วแค่ไนโตรเจนเหลวเอง
อย่าทำ
หยุดยกมือขึ้น คุณถูกจับแล้ว
โอ้โนมาแค่อยากรู้อยากลองแค่นั้นเองอะโดนจับ
จุดจบโดนจับเข้าไปในโรงพยาบาลบ้า
อันนี้เป็นอีก ending หนึ่งฮะหลังจากที่เราเอาผ้าห่มไปแปะพระอาทิตย์จนแม่เชื่อแล้วว่าเราหายไข้แล้วปล่อยให้เราไปโรงเรียนแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนใจไม่ไปโรงเรียนจะเป็นยังไงนะมารู้สึกได้ว่าแม่เขาอาจจะเหงาแล้วไม่อยากให้เราไปโรงเรียนงั้นวันนี้หมาไม่ไปเรียนแล้วก็ได้
ใช้เวลาอยู่ร่วมกับคุณแม่กันดีกว่า
แม่เอาหมาตัดสินใจแล้ว หมาจะไม่ไปโรงเรียนวันนี้หมาจะอยู่กับแม่
จริงเหรอลูกชาย
ใช่แล้ว
โถลูกชายของฉันช่างน่ารักซะจริงๆจริงๆแล้วอะแม่มีความ ลับบางอย่างที่แบบว่าอยากจะบอกลูก
นิดหน่อยอะ
ความลับอะไร
จริงๆแล้วแม่คือพ่อนั่นเอง
อะไรนะ
ฉันคือพ่อของแกยังไงล่ะจริงๆแล้วแม่แกออกไปซื้อน้ำปลาไปมาปีกว่าแล้วยังไม่กลับเลยไอ้ลูกชายเอ้ยเราไปดูมวยกันดีกว่า
ไม่แม่กลายเป็นคุณพ่อหัวล้านไปได้ยังไง แถมโลกก็เป็นน้ำแข็งด้วย
จุดจบดูมวยอยู่บ้านกับแม่เอ้ยพ่อ
นั่นแหละฮะทุกคนถ้าทุกคนชอบให้เรามาเล่นเกมแบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอก husky กันมาเยอะๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ที่เป็นจิตใต้สำนึกของหมาด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย